สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ประจำเดือนมีนาคม 2566 นั่นเองนะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มกราคมค่ะ ถึง 18 กุมภาพันธ์นั่นเองนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตก วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมใน EP นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูว่าเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์นะคะ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไปกำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวส่องที่มาส่องชาวกุมเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุม คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่10เหรียญนะคะ ไพ่ Empress นะคะ ไพ่ Queen ถือไม้เท้า และเป็นไพ่3ไม้เท้านะคะ ใต้สำรับได้เป็นไพ่6ไม้เท้าค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูค่ะธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ อาจจะเป็นชาววันศุกร์หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะมารู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีกุมลัคนากุม บางคนนะคะ บางคนเนาะ เป็นความสัมพันธ์ที่คบกันมายาวนานมากๆนะคะ วางแผนนะคะที่จะสร้างอนาคตร่วมกันนะคะ บางคนคบกันมาแบบว่า 5 ปี 6 ปี 10 ปีนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ ผู้ใหญ่รับรู้ถูกต้องนะคะ แล้วก็ รอวันที่ความรักสุกงอม แล้วก็รอที่จะได้ วางแผนอนาคตการใช้ชีวิตครอบครัวร่วมกัน บางคนมีการวางแผนที่จะแต่งงาน บางคนวางแผนที่จะมีลูกนะคะ ตรงนี้เนาะ ซึ่งไม่รู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่อบอุ่น แล้วก็บางคนเขาเรียกว่า รอการตั้งครรภ์นะคะเนาะ ประมาณนี้นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่อบอุ่น แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่รู้สึกว่ามันมั่นคง แล้วก็แข็งแรงมากๆเลยนะคะ เนาะ มันรู้สึกว่า มันเป็นความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองในการดูแลนะคะอีกฝ่ายหนึ่งให้ดีนะคะแล้วก็มีการดูแล support กันและกันด้วยนะคะเนาะอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะของชาวราศีกุมลัคนากุมนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะในช่วงเดือนมีนาคม 2566 จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่7ถ้วยค่ะ ไพ่6เหรียญนะคะ อัศวินถือไม้เท้าไพ่เดอะซันค่ะชาวราศีกุมลัคนากุมใต้สำรับได้เป็นไพ่6ถ้วยนะคะชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงเดือนมีนาคมนี้ถ้าหากว่าใครที่รอการตั้งครรภ์นะคะไม่บอกได้เลยว่าในเดือนมีนาคมนี้มีเกณฑ์มีโอกาสที่ตัวคุณนะคะหรือคู่ของคุณนะ จะมีน้องจะสมหวังนะคะสิ่งที่รอคอยมานานนะคะจะได้รับการตอบกลับนะคะไม่ว่าคุณจะไปขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนก็แล้วแต่นะคะหรือแบบคุณพยายามที่จะแบบ ปรึกษาหมอนะคะนะพยายามที่จะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะที่ไหนบอกว่าดีที่ไหนบอกว่าศักดิ์สิทธิ์คุณก็ไปขอหมอที่ไหนบอกว่าดีบอกว่าเก่งคุณก็ไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะสมหวังด้วยนะคะในเดือนมีนาคมนี้ยินดีด้วยมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่เขาเรียกว่า ไม่วางแผนกันเป็นครอบครัวนะคะแล้วก็เป็นแฟนกันมานานเนาะแล้วก็ในเดือนมีนาคมนี้มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะมีการแบบสู่ขอแห่ขันหมากเกิดขึ้นนะคะเนาะดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีกุมลัคนากุมกับคนรักของคุณนะคะว่าคนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกันนะคะขอดูของชาวกุมก่อนละกันเนาะขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะความคิดความรู้สึกของชาวราศีกุมลัคนากุมที่มีต่อคนรักเป็นยังไงนะคะมาดูกันเนาะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ ก็รักนั่นแหละ นะก็รักนั่นแหละนะคะ3เหรียญค่ะ5เหรียญนะคะและเป็นไพ่8ไม้เท้านะคะชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ใต้สำรับได้เป็นไพ่4ถ้วยนะคะก็รักนั่นแหละแต่ว่าบางครั้งมันมีบางสิ่งบางอย่างมีบางสถานการณ์หรือว่ามีบางเรื่องที่อาจจะเข้าใจเข้าอกเข้าใจไม่ตรงกันไม่ค่อยจะ เขาเรียกว่าได้ดั่งใจบางเรื่องนะคะซึ่งมันเป็นเรื่องธรรมดาของลิ้นกับฟันอยู่แล้วนะคะสุดท้ายก็จะมีการปรับความเข้าใจกันอยู่ดีดังนั้นมันรู้สึกว่าเขา เขาอยากที่จะพูดคุย อยากที่จะปรับจูนนะคะไม่ใช่เขาสิคุณอะคุณอยากจะพูดคุย อยากจะปรับจูนมีอะไรอยากจะให้แบบแชร์ให้กันนะคะเนาะเพราะรักกันนั่นแหละถึงอยากที่จะปรับเปลี่ยนแล้วก็ปรับจูนเข้าหากัน นะคะมันมีความรักอยู่ตรงนั้นจริงๆนะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะคนที่คุณคิดถึงนะคะเขาคิดและรู้สึกอย่างไรต่อชาวราศีกุมลัคนากุมมาดูกันนะคะ <coughs> ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ The High Priestess นะคะ ไพ่10ถ้วย The Fool ค่ะ และเป็นไพ่6ถ้วยนะคะชาวราศีกุมลัคนากุมนะคนที่คุณคิดถึงคนรักของคุณเขาก็รักคุณนั่นแหละนะคะรักแล้วก็ อยากจะดูแลอยากจะเอาใจใส่แต่เขาไม่อยากให้คุณเครียดไม่อยากให้คุณคิดมากไม่อยากให้คุณแบบ ไม่รู้สึกว่าคุณอาจจะอารมณ์อ่อนไหวอะอารมณ์ขึ้นๆลงๆอะไรประมาณนี้นะคะไม่ค่อยแบบไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่ นะเขารู้สึกว่าอยากให้คุณแบบใจเย็นๆนะคะอย่ารีบร้อนมีสติหน่อยนะคะอย่างอนนะอย่างอนนะ แบบ เขาเรียกว่า3วันดี4วันแบบขี้งอนอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ไปไหนเขาไม่ได้นอกใจนะคะเขารักคุณเขา ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณ นะคะ ประมาณนี้เนาะอันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันนะคะซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมลัคนากุมจะเป็นอย่างไรนะคะไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะเอาคำใบแรกนะคะได้เป็นไพ่7เหรียญนะคะไพ่6ดาบนะคะไพ่เด็กถือไม้เท้าไพ่5ดาบนะคะไพ่ใต้สำรับได้เป็นไพ่4ถ้วยชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ไม่รู้สึกว่าต้องระมัดระวังปัญหาที่เกี่ยวกับเขาเรียกว่า ความคิด ความเป็นตรรกะตัวตนความไม่ยอมกันความเอาแต่ใจอะไรประมาณนี้ค่ะนะคะตรงนี้ให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะแต่ไม่ว่าปัญหาจะมากน้อยใหญ่โตขนาดไหนแต่ไม่รู้สึกว่ายังไงก็แล้วแต่คุณทั้งคู่ก็ยัง อยากที่ยังจะมีกันและกันอยู่ในชีวิตยังอยากที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ให้ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากหรือว่าผ่านปัญหาต่างๆร่วมกัน นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรนะคะ ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมนะ ขอคำแนะนำด้วยค่ะ คำแนะนำใบแรกเป็นไพ่2ดาบนะคะไพ่ Wheel of Fortune ค่ะไพ่ Hangman นะคะ และเป็นไพ่3ดาบนะคะ ใต้สำรับได้เป็นไพ่9เหรียญนะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมไพ่ทาโร่แนะนำว่า ปัญหาจุกจิกเล็กน้อยอะค่ะ ไม่อยากให้คุณเอามาใส่ใจมากจนเกินไป นะคะ เขาเรียกว่าชีวิตคู่เนาะชีวิตรักเนาะมันก็ลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันได้บ้างนะคะ แต่มันอยู่ที่ว่าพอกระทบกระทั่งกันแล้วเนี่ยกล้าที่จะพูดคุย กล้าที่จะปล่อยวาง หรือว่ากล้าที่จะนำมาแก้ไข นะคะ กันได้มากน้อยขนาดไหน ดังนั้น ชีวิตคู่มันคือการแชร์ แชร์ทั้งเรื่องดี เรื่องไม่ดี แชร์ทั้งความสุข และบรรเทาความทุกข์ให้แก่กันและกันนะคะ ดังนั้นมีอะไรให้สื่อสาร มีอะไรให้พูดคุยอย่างตรงไปตรงมานะคะ อย่าคิดไปเอง อย่าน้อยใจไปเองนะคะเนาะความสัมพันธ์นี้มันยังอีกยาวนานอีกยาวไกลนะคะ ปัญหาเล็กๆน้อยๆบางทีหลับตาข้างนึงก็ได้ นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดค่ะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาเนาะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ